เคล็ดลับกระทุ้งรากกระชากยอดทุเรียน ทุเรียนเมื่อมีการเจริญใหม่ของระบบรากก็คือมีการแตกเพิ่มหรือมีการแตกใหม่ทุเรียนก็จะรัดยอดออกมาด้วยซึ่งระบบรากกับยอดมันทำงานสัมพันธ์กันถ้ารากไม่เดินยอดก็ไม่เดินเหมือนกัน วิธีที่จะทำให้มีการแตกใหม่ของรากก็คือใช้บิ๊กวันผสมน้ำแล้วราดลงดินนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ปุ๋ยทางดินปกติแล้วก็พ่นฮอร์โมนทางใบตามระยะทุเรียนก็ จะมีการแตกยอดแบบนี้นะครับ แล้วทรงพุ่มก็จะขยายใบก็จะใหญ่ขึ้นเข้มขึ้น ก็จะเหมือนกับต้นนี้ที่อยู่ใกล้ๆนะครับต้นนู้นต้นอื่นๆไปเรื่อยๆอยู่ในแวดวงนี้นะครับ ให้เห็นมุมมองสามร้อยหกสิบองศา ที่คุณหน่อยยืนอยู่ตรงนี้ ว่าทุเรียนไม่ได้สวยแค่ต้นเดียวนะครับ อืมบางคนบอกว่าถ่ายแค่ต้นเดียวอะ และไอ้ต้นอื่นๆนะ ที่อยู่รอบๆมันเป็นไง วันนี้ถ่ายให้ดูรอบๆแล้วนะครับ เป็นเหมือนกันหมด ไม่ได้สวยแต่ต้นที่ถ่ายนะครับ เพื่อนดูนะ โอเคนะครับ เคล็ดลับการกระทุ้งรากกระชากยอดใช้บิ๊กวันทางดินนะครับ บิ๊กวันนะครับเพื่อนๆสนใจก็สามารถทักถามเพิ่มเติมได้นะครับพิมพ์คำว่าบิ๊กวันระบบจะดึงเข้า inbox เพื่อสอบถามเพิ่มเติมครับ